4จอมมารที่ทุกคนต้องระวัง เป็นจอมมารที่เป็นอุปสรรค ในการประสบความสำเร็จต่างๆ อย่าได้ประมาทนะคะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน Ketnoi channel ขอนำสาระดีๆ มาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังค่ะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังนั้น ฝากทุกท่าน กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจ ให้กับ Ketnoi channel ด้วยนะคะ วิดีโอนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ 4จอมมารที่ทุกคนต้องระวังเป็นอย่างยิ่ง เป็นจอมมารที่เป็นอุปสรรค ในการขวางกัน การประสบความสำเร็จต่างๆ เราเองอย่าได้ประมาทสี่จอมมารนี้ เพราะว่ามนุษย์เรา ชอบเข้าใกล้ และหลงไหลที่สุด เพราะจอมมารนี้มนต์ขลังแรงมาก สามารถทำให้ผู้คน ลุ่มหลงจนถอนตัวไม่ขึ้น ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มีวีรบุรุษผู้เกรงกล้า สามารถนับไม่ถ้วน ที่ต้องตกอยู่ในอำนาจสี่จอมมารนี้ วันนี้ ขอนำเรื่องสี่จอมมารมาเล่าโดยย่อ เพื่อเป็นอุทาหรณ์สติเตือนใจ ให้กับทุกท่าน และลูกๆหลานๆทั้งหลาย ได้ตระหนักถึงมหันตภัยที่เกิดขึ้น หากเราเจอกับสี่จอมมารนี้ 1. มารสุรา มนุษย์เราเข้าใจว่า สุราหรือเหล้า ทำมาจากธัญพืช คิดว่าดื่มแล้ว คงจะไม่เป็นไร อาจยังเป็นประโยชน์ต่อร่างกายเราอีกด้วย มีการนำไปเป็นเครื่องเซ่นไหว้ ไหว้เจ้า ภูตผีเทวดา บางคนก็แย้งกันว่า การดื่มเหล้าเป็นการกระตุ้นประสาท ทำให้เลือดลมไหลเวียนแรงขึ้น นี่เป็นเพราะไม่รู้ถึงโทษของภัยการดื่มเหล้า ผู้ชอบดื่มเหล้า มักจะเมาเป็นประจำ เมื่อออกฤทธิ์ก็จะเกิดอารมณ์ขวาง สรุมสรือ ครองสติไม่อยู่ พูดจาเอะอะโวยวาย จนเป็นเหตุให้เกิดภาวะ คลุ้มคลั่ง นำไปสู่การทะเลาะวิวาท บางครั้ง ใช้อารมณ์ ถือมีดไปทำร้ายผู้คนได้ สร้างความเดือดร้อนแก่ตนเองและครอบครัว ดังคำกล่าว สุราสามารถทำให้คนเสียสติ ในอดีต กวีเอก หลีไป้ ต้องจมน้ำตาย เพราะลงไปงมพระจันทร์ในน้ำ และหลิวถาง เหตุเพราะเมาสุรา จึงทำให้บ้านเมืองต้องล่มสลาย ล้วนมีสาเหตุมาจากสุราทั้งหมด เพราะฉะนั้น จอมมารสุรา ก็ถือว่าเป็นมารผจญที่ร้ายแรงอยู่นะคะ 2. มารกามราคะ กามนั้นทุกคนต่างชอบเข้าใกล้ กามราคะ ร้ายแรง ร้ายกาจยิ่งกว่าดาบคม สามารถทำร้ายผู้คน ผู้ใดเข้าใกล้ จะทำให้สูญเสียพลัง ทำให้ผิดศีลธรรม ทำให้อายุสั้น การประพฤติผิดในกาม ก็ทำให้ครอบครัวไม่สงบสุข สามีภรรยาแตกร้าว ทำให้เกิดอาการหึงหวง จนเกิดการทะเลาะฆ่ากัน ฆ่าตัวตายก็มีอยู่นะคะ บางคน บ้านเมืองครอบครัวต้องล่มสลาย เพราะการประพฤติผิดในกาม ซึ่งเหล่านี้ล้วนเป็นเพราะกามราคะเป็นต้นเหตุ ดังนั้น จอมมารนี้ก็ถือว่าเป็นร้ายแรง เป็นภัยมหันต์สำหรับเราเลยค่ะ 3. มารสมบัติ บุคคลจะมีสมบัติมากหรือไม่ ต่างก็ได้ถูกชะตากำหนดไว้แล้ว ใช่ว่าดิ้นรนแล้วจะได้ การมีสมบัติมาก ก็ใช่ว่าจะโชคดีเสมอไป ตอนที่บ้านเมืองเกิดกลียุค ครอบครัวร่ำรวยมักถูกคนอิจฉา จนเกิดภัยแก่ตัวท่าน เพราะมักถูกพวกโจร คอยดักปล้น คอยดักจี้ ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บ หรือว่าเสียชีวิตก็มี ถ้ามีสมบัติมาก เก็บไว้ให้ลูกหลาน ก็ไม่แน่ว่าลูกหลาน จะสามารถรักษาไว้ได้เสมอไป ถ้าหากเอาแต่ลุ่มหลงสุรานารี สิ่งอบายมุข ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย ไม่เก็บออม ไม่ทำงานทำการ การมีสมบัติมาก กลับเป็นการเพาะเชื้อแห่งความหายนะ หรือเป็นสื่อภัยพิบัติแห่งหนึ่ง ขอแต่เพียงให้เป็นคนซื่อ มีคุณธรรม ไม่ดิ้นรน แสวงหาจนเกินไป ลูกหลานย่อมมีบุญวาสนาของเขาเอง ไม่จำเป็นต้องเป็นวัว ควาย เพื่อลูกหลาน ปกติ แค่ให้ลูกหลานรู้จักประหยัด พออยู่ได้ พอกินพอใช้ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วค่ะ จงจำไว้ว่า พอมัจจุราชมาหาเมื่อไหร่ ถึงมีสมบัติมากมายเพียงใด ก็ไม่สามารถพาไปได้แม้แต่น้อยนิด มาตัวเปล่า ไปตัวเปล่า อย่ามุ่งหวังในทรัพย์ ควรถือว่าทรัพย์สมบัติเป็นของนอกกาย แล้วก็จะไม่ถูกมารสมบัติร้อยรัดจนเกิดความทุกข์นะคะ ข้อสุดท้าย มารโมหะ จิตใจ อารมณ์ของคนเรา ควรรักษาไว้ให้ดีค่ะ พึงรู้ว่ายามอารมณ์สงบ ระบบไหลเวียนเลือดก็จะเป็นไปตามปกติ ยามอารมณ์เสีย ระบบไหลเวียนเลือดก็จะผิดปกติ อารมณ์เป็น1 ใน 3ของสิ่งประเสริฐของมนุษย์ ถ้าผิดจากนี้ไปแม้แต่น้อย ก็จะสูญเสียพลังเดิม ผู้คนมักมีความไม่สงบสุข เนื่องจากไม่สามารถรักษาอารมณ์ได้ การที่ไม่รักษาอารมณ์ จะทำให้เกิดโมหะ คือธาตุไฟ เป็นอันตรายต่อตับ และอวัยวะต่างๆของร่างกาย เป็นสาเหตุของการเจ็บป่วยและอายุสั้นได้ ลองย้อนไปดูคนที่ได้รับความเดือดร้อน เพราะสาเหตุไม่สามารถระงับอารมณ์ได้ จนทำให้เกิดการรบพุ่ง เพราะโมหะ ทำให้เกิดการล้มตาย และเมื่อโมหะสุดขีด จนฆ่าตัวตาย หรือโมหะเป็นเหตุ ทำให้สามีภรรยาแตกแยก และโมหะตัวนี้สามารถทำให้พี่น้องเกิดการทะเลาะวิวาทบาดหมาง ด้วยเหตุนี้ มารโมหะจึงถือว่าอันตรายมาก อันตรายต่อคนทั้งโลกเลยก็ว่าได้ค่ะ จอมมารทั้งสี่นี้ ผู้คนอย่างเรา ควรอยู่ให้ห่างไว้นะคะ อย่าให้ถูกครอบงำโดยจอมมารเหล่านี้ เพราะถ้าสี่จอมมารนี้เข้าไปครอบงำ รับรองว่าชีวิตของคุณก็จะประสบพยานอันตรายได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ควรประมาทกับจอมมารเหล่านี้ ใช้ชีวิตอย่างมีสติ Ketnoi channel ก็หวังไว้เป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ และขออนุโมทนาบุญ คุณพระศรีรัตนตรัย ที่ปกปักรักษา ขอให้ดลบันดาล ปกปักรักษา ผู้คนที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้ทุกท่าน ประสบความสำเร็จ มีความสุข และอยู่ห่างไกลจากจอมมารสี่เหล่าจอมมารนี้นะคะ Ketnoi channel ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกันค่ะ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ขออภัยไว้ณโอกาสนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ